สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ้ทจะมาบอกเป็นประโยคนะ ใครที่ได้ดูภาษาอังกฤษเริ่มจากศูนย์แล้วนะคะ แล้วคุณก็เบื่อเบื่อ <laughs> ไม่อยากรู้พื้นฐานเลยนะคะ อยากจะรู้ประโยคนะคะ จัดให้ละกัน จัดให้ทีละเล็กทีละน้อยนะ ใครที่รู้พื้นฐานสักนิดสักหน่อยนะที่โบทสอนเนี่ยโบทไม่ได้สอนอะไรลึกๆหรอกโบทสอนแค่ให้คุณแต่งประโยค จับคู่ประธานสรรพนาม แล้วก็เอาไปใช้กับคำเป็นพวก verb to be verb to do to do กริยาเป็นเนี่ย แล้วก็รู้ tense นิดหน่อยเนี่ย คุณก็จะแต่งประโยคได้ง่ายมากเลย ถ้าใครที่ใจร้อนนะคะ อยากได้ประโยคก็อ่ะมาเรียนประโยคกันก่อน แล้วคุณก็กลับไปเรียนตรงนั้นใหม่ ก็ดีนะ ก็ดี วันนี้มาเริ่มที่การทักทายเลยแล้วกันนะ การทักทายนะคะสำหรับทุกคนที่เรียนเพื่อสื่อสารกับฝรั่งกับต่างชาติทั่วๆไปก็ได้สำหรับใครที่เรียนเพื่อสายฝอก็ได้ <laughs> นะ เริ่มต้นจากการทักทายนะ การทักทายคำทักทายก็จะมี hi hello hi hello นี่ทักตอนไหนก็ได้นะ เจอหน้าก็ hi hello ได้หมดเลยนะ ตอนเช้า good morning ตอนกลางวัน good afternoon ตอนเย็น good evening นะแล้วก็จะมี good night เข้านอนเอาไว้เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะเอาแค่นี้ก่อน <laughs> ก็แค่นี้ทักทายไม่ได้มีอะไรมาก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีประโยคถามใช่ไหมหลังจากทักแล้วใช่ไหมทุกอันเลยเราก็จะถาม how are you อันนี้ก็แบบธรรมดาทั่วไป how are you how are you หรือจะถามว่า what do you want to do today what do you want to do today ก็คือวันนี้คุณอยากทำอะไรเหรอหรือจะถามว่า what would you like would you like to do today what would you like to do today อันนี้ก็เหมือนกับ what do you want to do today คำถามเหมือนกันแปลเดียวกันนะคะว่าคุณอยากทำอะไรเหรอ แต่ใช้ would เนี่ย จะฟังดูสุภาพกว่า นุ่มนวลกว่าว่างั้นนะคะ หรือจะถามว่าคุณวางแผนไว้ว่าอาจจะทำอะไรวันนี้ มีแผนอะไรไหมอ่ะ What is your plan for today What is your plan for today ก็คือถามว่าคุณมีแผนอะไรไหม ก็เหมือนคุณจะทำอะไรวันนี้นั่นแหละนะ หรือจะถามว่า are you Going out today? Are you going out today? คุณจะออกไปข้างนอกไหมวันนี้คุณจะออกไปข้างนอกไหม ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะว่าเขาอยู่ในบ้านหรือว่าเขาอยู่ที่อื่น ถ้าเขาอยู่ที่อื่นอย่าถาม ถ้าเขาอยู่ในบ้านก็ถามเออวันนี้คุณจะออกไปข้างนอกไหม อย่างนี้นะคะ หรือจะถามว่า สมมติถาม good morning good morning แล้วก็ถามว่ากินข้าวหรือยัง Do you have breakfast yet? Do you have breakfast yet? คุณกินข้าวหรือยัง ข้าวเช้านะ กินข้าวเช้าหรือยังอ่ะ ถ้าเป็นกลางวัน Do you have lunch yet? อ่ะคุณกินกลางวันหรือยังอ่ะถ้าเป็นตอนเย็นอ่ะ Do you have dinner หรือ supper ก็ได้ supper yet ก็คือกินหรือยัง ถามว่ากินหรือยังนะ สมมติอยากถามว่า เขาอายุเท่าไหร่ เขาอายุเท่าไหร่ How old are you? How old are you? อยากรู้อายุก็คือถาม How old are you นะคะ How old are you? หรืออยากรู้ว่าเขาทำงานอะไร What do you do? What do you do เฉยๆ หรือจะเติมว่า for living ก็ได้ เติมก็ได้ ไม่เติมก็ได้ What do you do? What do you do for living? หรือจะถามว่า What is your job ไปเลยก็ได้ What is your job ก็คือถามว่าทำงานอะไรเหมือนกันนะคะ What is your job? What do you do หรือ What do you do for living? ถามว่า เวลากี่โมง เวลากี่โมง What time is it there? เวลาที่นั่นน่ะ เวลาที่คุณอยู่อ่ะ กี่โมง What time is it there? What time is it there? นี้ก็ได้นะ เวลาที่คุณอยู่อ่ะ กี่โมง แล้วก็ถามว่า คุณหิวไหม <laughs> Are you hungry? คุณหิวไหม Are you hungry? เงี้ย หรือถามว่าคุณเหนื่อยไหม สมมุติคุยเรื่องงาน Are you tired? Are you tired? คุณเหนื่อยไหม Are you okay? Are you okay? คุณเป็นไงมั่ง คุณสบายดีไหม สมมุติเขาคุยอะไรกับเรา แล้วเขาก็เล่าเรื่องเหมือนกับเรื่องเศร้า เรื่องที่ไม่ได้มีความสุข แล้วก็ถาม Are you okay? Are you okay? สมมุติเขาถามอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็เล่าเล่าเล่าแล้วเราก็ถามเขา แล้วคุณล่ะ How about you? How about you? แล้วคุณล่ะ อย่างนี้นะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะโปจะเขียนความหมายเอาไว้ให้ข้างหลังนะ ถ้าคุณสนใจคุณก็มาดูเอาแล้วกันนะคะ ไปแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มีคำถาม คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะจ๊ะ